สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูงานปืนศูนย์นะครับ เป็นกระบอกว่างนะครับ3ลำนี้นะครับ ลำแรกก็เป็นไม้สักนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,500 นะครับ เป็นไม้สักทั้งลำนะครับ ความยาวรางเมตร30ระยะชัก70นะครับ น้ำหนัก ผมชั่งตะกี้จะอยู่ที่2โลกับ1ขีดนะครับลำนี้เบามากนะครับเป็นไม้สักนะครับ นี่นะครับเป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ ก็ใส่ปีกค้างคาว55ให้นะครับ ส่วนลำที่2นะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับ เป็นทรงกำคอนะครับ ความยาวรางจะอยู่ที่เมตร40นะครับระยะชัก75นะครับลำนี้ นี่นะครับ ราคาลำนี้จะอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ เป็นไม้มะลิดนะครับ นี่นะครับ ปีกตัวนี้ผมจะใส่อยู่ที่55เซนนะครับ ส่วนลำที่3นะครับจะเป็นไม้กระลึมนะครับ ทั้งลำนะครับเป็นแบบมินินะครับลำนี้ ความยาวรางจะอยู่ที่1 เมตร10เซนนะครับระยะชักอยู่ที่55นะครับ แบบมินินะครับ แกะเช็คเกอร์ให้ด้วยนะครับลำนี้ นี่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 6,000 นะครับลำนี้ ไม้มะลิด 6,200 นะครับ ไม้สักจะอยู่ที่ 4,400 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่งแบบโอน100ค่าส่งแบบปลายทาง200นะครับ นี่นะครับ3ลำนี้ว่างเลยนะครับถ้าลูกค้าสั่งมาก็คือมีของพร้อมส่งเลยนะครับ ค่าส่งแบบโอน100ค่าส่งแบบปลายทาง200นะครับ สนใจลำไหนก็แจ้งมาได้นะครับ ลำแรกรางเมตร30นะครับไม้สักลำที่2ไม้มะลิดรางเมตร40นะครับ ลำที่3ด้านบนนะครับเป็นไม้กระลึมนะครับรางยาวเมตร10นะครับ นี่นะครับสนใจลำไหนก็สอบถามมาได้นะครับ3ลำนี้ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0929462599 นะครับ ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ เฟซ ชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ add เฟซหรือว่าโทรมาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับ
แดงหน้าอบตนะเทศบาลน่ะ
สนใจลำไหนก็แจ้งมาได้นะครับ แบบเบาๆก็เป็นไม้สักนะครับทั้งลำนะครับ ถ้าเป็นไม้มะลิก็อยู่ประมาณ2627นะครับ น้ำหนักนะครับ ลำนี้ก็ไม่เกิน25นะครับ ด้านบนนะครับ เป็นทรงกำคอนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ